สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง เกษตรอุบลสิบสามอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เห็นร่มรื่นอย่างนี้นะครับก็จะพามาดูเกษตรผสมผสานนะครับที่ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สวนนี้นะครับหรือว่าแปลงนี้นะคิดว่านะครับน่าจะยังไม่มี คนรู้มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหน่วยงานราชการก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าคนนี้เขาแบบว่า ทำจริงนะครับแล้วก็ทำมาน่าจะสักสามปีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นแปลงของใครนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
อ่า
โอ้เห็นหยังอยู่ครับนี่
เกี่ยวหญ้าออกจากสวนให้งัวนำ
เกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะ ก็เป็นการทำความสะอาดไปด้วยในตัวน้ำ
มันสิได้ อืมมีประโยชน์
นะครับนี่ โอ้
แต่เอาเครื่องตัดน่ะเพิ่นเพิ่นเละ
ครับ
เพิ่นบ่ค่อยกิน
มันบ่แสบมันเนาะ นะครับ
ก็เลยคอยเกี่ยวไปทำความสะอาดสวนไปนำ
ครับสวนของพ่อนี่พ่อหยังก่อนครับ
พอประสิทธิ์
พ่อประสิทธิ์นามสกุลอะไร
บุประเสริฐ
พ่อประสิทธิ์บุประเสริฐ
บุประเสริฐ
ครับผมไอ อยู่บ้านใดเนาะครับ
แสงเจริญ
บ้านแสงเจริญตำบล
ตำบลย่างใหญ่อำเภอยืนอุบลเน่านี่ล่ะ
ครับผมมีเบอร์โทรป่ะครับเพื่อแบบเพิ่นอยากโทรมาสอบถาม
มีอยู่แต่หากจำบ่ได้
จำบ่ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิคืนให้นะครับเด้อ
เออ
นะครับ ไอขออนุญาตสอบถามก่อนจักหน่อยแน่ได้บ่ครับพาชมสวนแน่จักหน่อย
ได้
ครับผม มันรบกวนเวลาหาอาหารให้งัวเพิ่นนะครับเนาะ
สวนกับจังสี่ละกำลังกำลังริเริ่ม
ครับผมตัวนี้เฮ็ดมาแล้วจักปีก็ครับ
สสามปีสี่ปีเนี่ย
สามปีสี่ปีนี่เนาะ
เออ
อืม
นี่ละสามปีสี่ปีอยู่ซ้ำนี่ละ
ครับ มีพื้นที่อยู่ประมาณจักไร่ก็ครับอยู่นี่
รวมๆแล้วกับ สี่ไร่สามงาน
ประมาณสี่ไร่สามงานเนาะ
เออพื้นที่ทั้งเบิดนี่ที่ที่เฮ็ดสวนนี่
ครับ แต่ก่อนนี่ปลูกอีหยังก่อนมาก่อน
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง เจอปัญหาจังไหนครับคือได้มาเฮ็ดจังซี่
ปัญหามันคือมันอยู่ที่ต่ำ
ครับ
ที่ต่ำกว่าเขาของของพวกลูกของหลานของเขาทั้งญาติญาติกันนี่แหละ
อืม ครับ
ก็เลยมา คิดว่า ขุดแปลงเป็นครึ่งหน้าเลี้ยงปลา
ครับ
นี่
อันนี้อันนี้ก็คือเฮ็ด
ที่มันเป็นหลุม
เฮ็ดเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่
คือว่าเฮ็ดนาข้าวโอ้ยเฮ็ดมันนี่มันมันน้ำมันหึมเนาะมันน้ำหึม
มันบ่ได้ น้ำมันหึมน้ำมันขังเวลาฝนตกมากก็น้ำมาขัง
นะครับ ครับผม
มันเป่งไปใสไหลก็บ่ได้
อืมก็เลยเปลี่ยนแนว
เปลี่ยนแนว
ที่แรกก็ใส่รถเกรดแม่นบ่ครับนี่รถรถไถเนาะ
รถเกต รถไถดัน
รถไถดัน
แล้วก็มา ขุดแตงแปลงเอาแน่ให้มันดูดี
ครับผม อันนี้ก็ปลูกข้าวปลูกข้าวนี่
ปลูกเขาเฉพาะนาแล้ง
หน้าแล้ง
เงินถ้านาฝนนี่ก็สิเลี้ยงปลา
อ๋อก็คือปล่อยน้ำเขานี่มีมีมีเขาจังซี่เฮาก็เหลือก็เกี่ยวเอาจังซี่บ่
ปล่อยน้ำเขา ก็ให้ปลากิน
อืม ซื้อพันธุ์ปลามาลง
ซื้อพันธุ์ปลามาลงเดี๋ยวสิ้นเดือนเขาก็มาให้
โอ้ เป็นตอนซ่อนอันนี้คือหน่วยงานราชการเพิ่นก็เอามาให้นำแม่นบ่ครับ
เขามาเบิ่งอยู่แล้วเขาต้องการว่าเขาจะอยากเฮ็ดแบบนี้ละว่าซั่นหาต้องการคนเฮ็ดแบบนี้ละ
อืม ครับ
ก็เลยสนับสนุนพันธุ์ปลามาให้
ครับผม ในพื้นที่ เกือบสี่ไร่เนาะ
เออเกือบสี่ไร่ละ
เกือบสี่ไร่นะครับตัวนี้เป็นดินทรายพร้อมเนาะ
ทรายผสมข้างล่างสิเป็นหินลูกรังนำ
ครับอืม พาเยี่ยมชมในมีอหย่างแหน่บ้างนี่
ไปไปได้ได้ได้มันฝนตกใหม่มันบ่ทันได้รักษาความสะอาดดีดอกมันก็จังซี่แหละเขียว
ครับ ก็คือหญ้าหญ้าขึ้นเป็นธรรมดา
ก็หญ้าขึ้น
ตัวนี้ก็เตรียมปลูกข้าวบ่ครับหรืออหย่างนี่
เตรียมไว้สิปลูกเขา
นี่ครับอ๋อเป็นเป็นงานเป็นเป็นเหมือนเป็นงานแล้วก็เป็นสระน้ำเนาะ
เป็นสาแล้วก็พอปล่อยเขาเขาใหญ่ผมก็เอากุ้งมาใส่
กุ้งอหย่างครับ
กุ้งฝอยอ่ะ
กุ้งฝอย
กุ้งฝอย
สอนมาบ่ครับหรือจังได
ไปสอนมาจากทดเอามาปล่อยใส่นี้
โอ้ย่ำนั้น
เวลาเกี่ยวเขาก็ได้ขายกุ้งพร้อม
โอ้เขาทา เขาทาปานเรือครับพี่น้อง นี่นะครับระบบก็เป็นระบบโซลาร์เซลล์พร้อมได้นี่
ระบบโซลาร์เซลล์
ครับตัวนี้คือเฮาลงทุนเองเลยบ่นี่โซลาร์เซลล์
ลงทุนเองเบิด
โซลาโซลาร์เซลล์อ่า จักบาทครับรวมๆ
รวมๆแล้วก็ สี่หมื่น สี่หมื่นสองพัน
สี่หมื่นกว่าบาทเนาะครับเนาะ
สี่หมื่นกว่าบาท
อันนี้ก็คือใส่ได้ทั้งนาแล้งนา
ได้ตลอดปี
อันนี้หดไอ้เพิ่น หดหน่อไม้นำบ่ครับ
หน่อไม้ก็หด
หรือว่าหดทั่วไปในสวนเฮานี่
หดทั่วไปในสวนนี่แหละ
อืม
หดทั่วไปในสวนนี่
ครับ
หดเป็นโซนเป็นโซนไปทั่วไปในสวน
ครับผม อันนี้ก็โซนหนึ่งนะครับ
โซนโซนเป็น แบบเป็น เลี้ยงปลาแล้วก็งานหน้าพร้อม
อืม ทางล่างนี่ก็คือกันเนาะ
ที่ปลูกเขาข้างล่างคือการปลูกเขากิน
ครับพืชนี่ว่ามีเกือบทุกอย่างเนาะครับเนี่ย ผมเห็นหลายนี่บักพร้าวนี่จังไหนมันคือหลายครับแต่
ปลูกไว้หลายๆเออเพื่อมันตาย
ปลูกไว้หลายๆเอา เอาพันธุ์มาจากใดครับนี่
พันกับน้ำหมู่บ้านนี่ละ
ขอเอาเนาะ
ขอเอาแน่ แต่พี่แต่น้องนี่ละ
ซื้อเอาน้ำ นี่นะครับ ก็คือขั้นมัน มันบ่ทีโพดบ่พอ
ที่ก็สร้างมันว่าแต่มันใหญ่ๆขึ้นมาแน่ก็ค่อยเอาออกก็ได้
โอ้ตัด
คือว่าป้องกันมันตายเป็นโรคเป็น
ครับ เป็นแห้งแล้งอิหยังจังซี่
เป็นแห้งแล้งคือนอนเจาะดวงเจาะไปนำ
อืม
เลยปลูกทีๆเพื่อไว้
ครับ ยามนั้นตัดกินอันยอดมันก็ได้ว่าซั่นเถาะ
ตัดกินยอดก็ได้ถ้าต้องการว่าอยากเอาออก
โอ้ ครับบ้านนี้ก็มีไดสูบน้ำนำเลยเนาะครับเนาะ
ได้สูบน้ำไฟฟ้าตัวหนึ่ง
ฝั่ง ฝั่งฝั่งนั้นมันจะเป็นแม่น้ำ
แม่น้ำโดมโดมใหญ่โดมใหญ่
ลำโดม โดมใหญ่เลยครับพี่น้อง
ที่ไหลมาจากบนเขาแหละ
ครับผมอันนี้ก็คือติดโดมว่าซั่นเถาะ
ติดโดม
เนาะ โอ้มีหยังไอ้ปลูกอีกนะครับนี่
ก็มีหลายอย่างอยู่กำลังแต่ปลูก
ครับผม
กับปลูกละได้ปีสองปีนี่ละ ก็ยังว่าเริ่มเฮ็ดแต่ยังบ่ทันได้เป็น อีหยังมากมายดอก
แต่ว่าก็คือแต่ก่อนนี่พ่อเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนมาตลอดอยู่บ่ครับหรือว่าไปเฮ็ด่แนวใดก่อน
บ แต่ก่อนเฮ็ดเฮ็ดรีสอร์ทเฮ็ดก่อสร้าง
ไปก่อสร้างเนาะครับเนาะ
ก่อสร้างคือเฮ็ดเกี่ยวกับพวกภายในล่ะ
ครับ
เฮ็ดก่อสร้างทุกอย่างอ่ะล่ะ
อืม
มาเป็นฮอดผู้จัดการรีสอร์ทมาก่อนพู้นแหล้ว
ครับ
หากเมื่อยนำบุคคลหลายคนก็เลยมาหาอยู่จั่งซี้
อยู่บ้านเฮาดีกว่า
ดีกว่าสบายใจกว่า
อันนี้ก็คือเป็นบ้านเกิดเลยเนาะ
บ้านเกิด
โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนครับพี่น้องพื้นที่ประมาณ สามสี่ ไร่บ้านนี้นานาแรกเนี่ยก็คือมีรายได้จากในสวนเฮาตลอดเนาะครับเนาะ
ก็ได้พวกหน่อไม้นี่ละ
ครับตอนนี้ก็คือหลักๆนี่เป็นหน่อไม้นะครับ
หน่อไม้
อ่ามีหน่อไม้ธรรมชาตินำแล้วก็เอามาปลูกนำเนาะ
เอามาปลูกนำ
หน่อไม้ที่เอามาปลูกพันธุ์ใดแน่แล้วก็
พันธุ์เอามาจากปลาจีนเขาบอกเป็นหวานปลาจีน
ครับหลักๆเลยแม่นบ่ครับ
หลักๆเลย
แล้วก็มันสามารถที่จะให้หน่อได้ตลอดเลยว่าติ
ตลอดปีถ้าหดน้ำ
โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะครับเนาะ
บ่หดก็ออกบางครั้งเพราะว่าคนอยู่ริมโดมมันซุ่ม
อืมครับมันมีน้ำอยู่แล้ว
มันมีน้ำอยู่แล้ว
เพราะว่าทางโดมนี่เพิ่นเฮ็ดเขื่อนไว้มันก็เลย
เฮ็ดเขื่อนเก็บไว้
น้ำหนุนมาแหน่จักหน่อยโอ้
แต่สิบ่ได้ปลูกเป็นโซนเป็นเป็นล็อกเป็นงานคือหมู่ดอกปลูกเลาะหม้องใดน้ำมันเซาะ
ครับ อ๋อก็คือป้องกันการเซาะน้ำ
ป้องกัน น้ำเซาะลงฝั่งโดมอ่ะ
ครับ
มันสิเสียหายอ่ะ
อืม
คิดที่แรกก็ปลูกจั่งซั้นก็เลยปลูกหม้องใดมันเป็นห้องเป็นหลุมๆก็เลยปลูกใส่ปลูกใส่
ครับ
มันก็เลยเป็นตะพึดตะพือไปเบิดนี่บัด
แต่ว่าเก็บไปเรื่อยๆเนาะโอ้นี่ครับผลหมากรากไม้ยักต้นนี่ยังแน่นี่ใบ
ต้นบักลิ้นจี่
อันนี้ลิ้นจี่เนาะโอ้
เออสามปีนี่
ครับ
บ่ทันได้เอาหมากเอาผลดอก
ตัวนั้นก็อินทผลัมแล้วก็โอ้หลายล่องไร่เนี่ยฟังหน่อยครับมีปลูกอิหยังเนี่ยเท่าที่จำได้
คือเฮ็ดไปเรื่อยๆ อินทผลัม ก็อินทผลัมแหน่บักเงาะแหน่บักทุเรียนแหน่ผุ่นทดลองเบิ่ง
ครับอันนี้คือโซนมาทาง
โซนโซนทดลอง
โซนไม้ผลเนาะว่าซั่นเถาะ
ไม่ผลโซนไม่ผล
เออแต่ว่าตัวทางหลังเฮามาบางหันนี่ก็คือหน้า
หน้าเลี้ยงปลาไปนำ
ครับคือจังอ่าสีเลี้ยงกบเลี้ยงอิหยังนำบ่ครับ
กบก็สิเลี้ยงกำลังค่อยพันธุ์นี่ว่าสิ้นเดือนเขาจะพันธุ์มาให้
อ๋อครับผม
กำลังเตรียมบ่อไว้เตรียมหม้องไว้
แสดงว่ามีรายได้ตลอดเป็นจั่งใดครับพ่อหลังจากที่มาเฮ็ดอยู่สามปีนี้มีความสุขหรือว่าเป็นจั่งใดเนี่ยชีวิตครับเปลี่ยนบ่
แต่ว่าให้ ก็มีความสุขนะแต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องรายได้ยังบ่มี
ครับ
ยังบ่มีเท่าที่เท่าที่เต็มควรเท่าใดนะ
ก็คืออ่าพอใช้ใน
แต่ก็พอใช้พอได้อยู่ได้กินก็คิดเบิ่งแล้วก็คือจังมีความสุขกว่าที่ไปรับจ้างเขาทั่วไป
เออ
คือตื่นขึ้นมาก็แนมเบิ่งมันก็เขียวไปเบิดก็สบายใจล่ะ
ครับ วงหน้าแล้งก็เขียวเพราะว่าน้ำมันหดอยู่ตลอดเนาะ
เขียวพอหดตลอด
อืม ครับผม
ก็เลยหวังคิดไว้ว่าเฮ็ดไว้ ระยะนี่ปีสองปีบ่เห็นก็สร้างมันสิบปียี่สิบปีคือเฮาไปเฮ็ดงานสามสิบปีเฮายังเฮ็ด
ครับ
ถ้าเฮาอยู่ในสวนเฮ็ดสามสิบปีนี่มันสิบ่ดีกว่าเฮ็ดงานบ่วะ
เออ
คิดจังซั่นนะ
โอ้ย หมากผลไม้จักหน่อยมันก็ได้เบิดแหล้วเนาะ
ก็คิดว่าจังซั่นละ
ครับผม
ถึงสิบ่ได้ขายหลายก็ได้กิน
ครับ
ได้ฝากพี่ฝากน้องผู้ใดมาก็บ่ได้เมื่อมือเปล่าได้กิน
ครับ
คิดจังซั่น
อันนี้คือแนวคิดของเราเนาะ
แนวคิด
โอ้เป็นตา
ลูกหลานมาจากเฮ็ดงานการกรุงเทพกรุงไทยก็เออได้มาแวะมาหาก็ได้เอาไปกิน
ครับ ปลาแหน่ ผักแหน่ หน่อไม้แหน่
ปลาแหน่ผักแหน่บักพร้าวบักหยังเอาไปกินคิดจังซั่นนี่เดี๋ยวนี้
ครับผม
เพราะว่าอายุก็มากแล้วก็
พ่ออายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดแล้ว
ห้าสิบหกยังบ่ทันเฒ่าดอกครับ เออ
ก็ยังก็ยังมีแห้งสู้อยู่
ครับ
อืม
ถือว่าม่วนว่าซั่นเถาะ
ก็จังว่า ก็ความสุขเด้
ครับ บ่มี
ที่แรกบ่เคยคิดเลยเด้ว่าสิมาเฮ็ดสวน
แต่ก่อนนี่หาเงินอย่างเดียว
หาเงินอย่างเดียว
ได้ ได้หลายบ่ครับเงิน
ก็ได้หลายนะ บ่แม่นว่าบ่ได้ได้
ได้ยินได้ได้ยินว่ามื้อละหลายพันก็ได้ว่าติ
หลายพันก็ได้มื้อละสี่ห้าพันก็ยังเคยได้
อือ ๆ
แต่ว่าความสุขบ่มีมีแต่ความเมื่อย
ครับ
สุขอยู่ชั่วระหว่าง
ชั่วคราว
กินเลี้ยง
อืม
เลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกยิ่งหาเงินได้หลายยิ่งอยู่ในสังคมแบบนั้นยิ่ง
ยิ่งเลี้ยงเขาหลาย
เลี้ยงหลาย
ครับ
สรุปแล้วบ่มีความสุข
เออ กลับมาอยู่นี่สามปีนี่
นี่
เมื่อยแหน่
สามปีปีที่สี่นี่บ่ไปไสเลยนี่
ครับ
จนน้องนุ่งลูกหลานแถวนี้เอิ้นคนป่าไปแล้ว
<laughs> อันนี้มันห่างอยู่หมู่บ้านประมาณจักกิโลครับ
ห่างหมู่บ้านสองกิโล
สองกิโลนะครับเนาะ
เออ
แต่ว่ามีระบบไฟเนาะ มีอั่น
มี
อ่า โซลาร์เซลล์ก็ถือว่า
มีโซลาร์เซลล์มีระบบไฟต่อเข้ามาเองเบิดลงทุนเข้ามาเองเบิด
ครับ
เออ ห่วยแต่บ่มีญาติพี่น้องล้มหายตายจากบ่มีผู้ใดพ้อหน้าแล้ว
<laughs>
บ่ไปเที่ยวบ่ไปเล่นหาไผถามแต่ข่าวเอา
อยู่แต่ในสวนนี่เนาะ
อยู่แต่ในสวน
คอยพัฒนา
อืมคอยเฮ็ดคอยทำไปนี่ล่ะก็จะว่าหาถ้าเฮ็ดสวนอยู่จักเก้าปีสิบปีนี่ห่วย
สิบ
สิบ่นั่งสบายเอาบ่ทีหลังจะว่าไปเฮ็ดงานรับจ้างได้อยู่เงินมันหักเบิด
ครับ อืม ๆ กลับมานี่ได้น้อย แต่ว่าก็พออยู่
พออยู่
ครับ มีความสุขทางใจเนาะ
นึกความสุขสร้างใจคือสบายมื้อนี้ก็อ่ะมื้อนี้เฒ่ายายแล้วก็ลงไปตัดหน่อไม้
ครับ
บ่มีกับข้าวหาเก็บผักในสวน
ครับ
ก็อยู่ได้แล้ว ถ้าอยู่หม่องเฮ็ดงานทางอื่นเอ้าถ้าบ่ซื้อ
มีแต่ใช้เงินว่าซั่นเถาะ
ใช้เงิน ก็จะว่าอยู่นี่ก็บ่ทันได้หยังดอกบ่ทันว่าได้มีรายได้เท่านั้นเท่านี้ดอกบ่ทันได้ประเมิน
ครับ
คือเฮ็ดไปเรื่อยๆก่อนปลูกของทุกสิ่งทุกอย่าง
ถือว่าเป็นช่วงเริ่มสร้างเนาะพ่อเนาะ
เริ่มสร้างเริ่มสร้าง
ครับ
สามปีนี่บ่ทันได้เห็นหยังดอก
อืม
แต่คนก็ใจสู้แน่เด้อเฮ็ดสวนนี่
ครับ บ่แม่นว่าขึ้นมาแล้วสิงามจั่งซี้โลดว่าติ
บ่แล้ว
ค่อยไปเรื่อยๆเนาะคันคันแม่นผู้ใดคือคิดอยากมาเฮ็ดแบบแบบนี้ว่าซั่นเนาะเนาะ
ต้องใจสู้หลายเติบ
ต้องใจสู้หลายเติบ ทุนเด้ทุนทุนเป็นจั่งใดทุน
เพราะว่า ทุนก็หามาได้ก็แน่
คอยเสริมไปเรื่อย
คอยเสริมไปเรื่อย
ครับ
เพราะว่าถ้าลงไปที่เดียวนี่เฮาสิบ่มีกินมีใช้
แม่นเลยโอ้
อืมต้องคอยทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ ไอ้ตอนแรกที่มาเฮ็ดเลยนี่เริ่มจากหม้องไหนก่อนครับ
ก็เริ่มจากวางท่อน้ำ
แสดงว่าระบบน้ำนี่คือหัวใจหลัก
มาก่อน คือมาก่อนเลยจังไดก็ต้องให้มีน้ำซื้อปั๊มมาสองตัวที่แรก
ครับ อืม
เขาว่าคือซื้อมาหลายแท้เออว่ะ
ครับ
เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันถึงเย็นๆว่ะ สร้างมันเถาะว่ะ
เริ่มจาก
ก็เดินทอ เดินทอไปแล้วก็ปลูกไปเดินทอไปปลูกไป
ครับ
ปลูกก่อนค่อยเดินทอบ่ได้
อืม ก็คือเราวางแผนเดินท่อไว้ก่อน
แม่นพอได้หดไปนำ
หดไปเรื่อยหดไปเรื่อยเนาะ
หดไปเรื่อยแล้วขยับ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 ไปเรื่อย
ครับ
เพราะว่าพวกเดินทอตามสวนนี่มันใส่เงินอยู่เด้
โอ้ พอสมควร <chuckles>
อืม สิเอาห่วมหาบที่เดียวนี่ห้วย สามเอาเงินหลายๆบาทมาถิ่มลงขี้ดินผู้แล้ว
อืม ตัวนี้คือเราใส่ท่อ พี วี ซี เนาะขนาด
ท่อ พีวีซี เบิด
ขนาดเท่าใดครับ
ขนาดสองนิ้ว
สองนิ้วยาวเลยเนาะ
ยาวเลย
โอ้
เพราะว่า บอกถ้าผู้ใดสิเฮ็ดสวนนี่ใจสู้หลายเติบ
ครับ อันดับแรกก็คือน้ำเนาะ
น้ำ
หลังจากนั้นค่อยว่ากัน
คอยว่ากัน
ก็ก็ก็มีเงินก็ค่อยเติมพืชพันธุ์ลงมา
เออของพ่อนี่โชคดีแน่ติดลำโดมใหญ่
ครับ
บ่ได้เจาะน้ำบาดาลบ่ได้ เสียค่าใช้จ่ายไปอีก
ครับ
เท่าใดอ่ะ
ก็คือมันมีแหล่งน้ำ
มันมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์อยู่ในพื้นที่มันอยู่แล้ว
หลักอยู่แล้วว่าซั่นเนาะ อืม
ก็เลยดึงขึ้นมาใส่
ครับ เกิดประโยชน์สูงสุดว่าซั่นเถาะ
กะ ก็คิดว่า สิเฮ็ดไปอีกเรื่อยๆล่ะเฮ็ดไปจนกว่า บ่มีกำลังพุ่นล่ะ
ค่อยเฮ็ด มันก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวเนาะ
เออก็ได้ประโยชน์ก็จะเอางัวมาเลี้ยงนี่ก็ได้เกี่ยวหญ้านี่ให้มันกินจะว่าบ่อยากฉีดยาย่านมันเป็นสารพิษ
ครับ ตัวนี้ก็คือเอาขี้งัวมาโรยเนาะ
โห้ยไว้แต่ปลูกเขา
อืม ข้าวนี่ส่วนมากเราปลูกไอ้ข้าวอิหยังเกาะครับ
เขาเจ้านี่ละเขา
ข้าวเจ้า คืออาศัยว่ากินเนาะ เป็นหลัก
กินอาศัยว่ากิน
อ่า คือพยายามบ่ซื้อว่าซั่นเถาะ
พยายามบ่ซื้อพยายามปลูกกินหมุนเวียนอยู่นี่นี่ละ
อืม อันนี้ก็ยังบ่ทันปลูก ตัวนั้นปลูกแล้วครับพี่น้องกำลังเกิด
ปลูกแล้วแต่ปลูกแล้วบ่เกิด
ตัวนี้บ่เกิดบ่นี่
น้ำท่วม
โอ้ น้ำมาท่วมเนาะ
ฝนมาแห้งก่อนก็เลยปล่อยน้ำออกไปก่อน
ครับ
ให้ดินแห้งก่อนนี่สิปลูกใหม่
อันนี้ก็คือขุดปลูกบ่ครับหรือเฮ็ดแนวใด
ซับปลูกเป็นแถวไปเลย
ครับ อืม
แต่วานน่ะมันบ่ค่อยดีเท่าใด
ครับ
ก็เลยขุดปลูกเป็นแถวเอา
นี่กลับมาโซนหน้าเขา ตัวนี้เป็นตอนซ่อนนะครับเนาะ เลี้ยงปลาด้วยนะครับย่ามนั้นก็ เอาผลผลิตว่าซั่นเถาะ
เออนาแล้งอยาก
นี่บักฮุ่งก็มีครับพี่น้องโอ้
มีพ่อได้ตำปลูกไว้พ่อได้ตำกิน
นี่ครับต้นต้นน้ำไหลๆนี่ระบบน้ำมีหยังนี่ครับนี่
ระบบน้ำไอ้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
โอ้เติมอยู่ได้ตลอดนะครับนาแล้งก็ยังสิ
นาแล้งก็จังซี่
ครับ โอ้ ตัวโซลาร์เซลล์นี่คือ เป็น submerse ลงไปอยู่บ่ครับหรือจังได
บ่เป็นปั๊มเลย
ปั๊มอยู่พุ่นบ่อยู่โดมพุ่นบ่
ปั๊ม ปั๊มยูโดม
โอ้ครับ เป็นปั๊มปั๊มไฟฟ้านะครับ
ปั๊มดูดขึ้นมาเลย เป็นปั๊ม
ดูดน้ำขึ้นมานะครับนี่ คือเขาเขาตัวนี้ที่มันเหลือนี่เป็นเขาจากตอตอสร้างมันเนาะ
ลูกมันลูกมัน จากตอเก่ามัน
ตอเก่ามันใบมันนี่เกี่ยวไปให้งัวบ่นี่ครับนี่
ก็ผูกง่ายมันกินเลยแล้วล่ะ
โอ้ผูกงัวเลย
<laughs> ผูกให้มันกินเลย
บ่บ่บ่ต้องห่วงนะครับผูกงัวให้กินคือสองแปลงนี่คือหลักหลักๆก็ว่าสิเลี้ยงปลาเนาะ
ปลาปลา
เขาก็คือสองสามแปลงทางใต้พุ่นเนาะ
ทั้งไต
สังเกตว่าเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดไอ้รั้วไว้นี่ก็คือ นอกจากปล่อยปลาแล้วก็สิปล่อย
การกบโดดหนีน้ำมันมีกบอยู่
ค่อย โอ้ก็คือเฮาเอากบมาปล่อยน้ำบ่
กบมันมีอยู่แล้วนี่นี่มันโดดแซวอยู่นี่
โอ้ มันมาเอง
มันมาเองมัน
ครับ เนี่ยเฮาก็
แต่เวลาฝนตกมานี่ว่ามาย่างจับแถวนี่ก็พอดีกินแล้วนี่
ครับ โอ้
มันก็โดดส้นนี่
มันโดด <laughs> โดดส้นจับเอาเลยว่าซั่นเนาะ
จับเอาเลย
โอ้เป็นตาเอาซ่อนครับพี่น้อง นะครับขณะที่ยังไม่ได้เลี้ยงกบนะครับตัวนี้แต่ว่าคือมันมีอยู่ในพื้นที่เฮาอยู่แล้วเนาะ
มันมีอยู่แล้วฝนตกมามันก็โดดห้องแซวแถวแต่แต่มันแดดๆสิมันบ่เห็นมันแล้วสนอยู่น้ำแถวนี้ละ
อืม ครับ บาง บางหันเนี่ยได้ยินเสียงห้องอยู่อุบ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 
เออแต่ฝนตกขึ้นมานั่งคเหมาะแค่แม่ได้แถวนี้
อืม นะครับ อันนี้เป็นโซน เลี้ยงปลา
สิเลี้ยงปลา
เดี๋ยวมาเลยครับหน้าเขาเลี้ยงปลา ก็คือน้ำมันก็ไหลไปหากันได้สบายเนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
เปิดเข้าหากันได้ตลอด
ครับ อืมเป็นตอนซ่อน ตัวบ่อนี่แหละครับผม
บ่นี่บ่
คือจังมีผักพายผักแวนจังไหนนี่
ก็สิปลูกผักพายก็เลยบ่ทันได้ปลูกเต็มที่เพราะว่าสิสิเอากบอยู่
ครับ อืม
สิเอากระสังกบมาลง
ครับ ว่าสิเลี้ยงอันกบหน่อยบ่
อืมที่แรก
เอาลูกลูกออดมาบ่
ลูกออด แต่เขาสิเอามาให้ตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดที่แรกว่าสิปูผ้ายางเขาว่าบ่ต้องปูเพราะว่าน้ำมันขัง
ครับ อืม
ปล่อยจังซี่ละดีแล้วว่าซั่น
ครับปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติ ดีแล้วว่าซั่นบ่ต้องปูผ้ายางแล้วน้ำมัน มันขัง
ครับ
นี่น้ำดูดใส่มันขังมันบ่แห้งเด้เถื่อเด้
โอ้ก็คือว่าสิปลูกผักพายน้ำปลูกอ่าผักแวนน้ำเนาะนี่เนาะ
ผักแวนมันเกิดเองมัน
โอ้มันเกิดเองมัน
เกิดเอง
โอ้ยามนั้นก็หาไปขายเนาะครับเนาะ
ก็เก็บกินเก็บหยังนี่ละ
มีค่าแน่นะครับ นี่ส่วน ก็ไผ่บักพร้าว นะครับผลไม้รากไม้ก็อยู่เทิงขึ้นไปเนาะครับเนาะ
อยู่ทึ่ง สองส่วน
ครับผม นั่นก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเนาะ
เริ่มต้นเริ่มต้น ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นนี่สิเห็นผลปีสองปีนี่บ่มี
ครับ
นอกเสียจากห้าปีหกปีขึ้นไป
ที่ เฮาอยู่ได้นี่ก็คือหน่อไม้เนาะ
หน่อไม้แล้วก็มีผักพวกผักสาบผักหยังนั่นล่ะปลูกไว้โซนพุ่น
ครับ อ๋อผักสาบ
เออแม่เราเก็บไปขาย
นะครับ
นัด
ทึ่งยอดทึ่งหน่วยมันเนาะ
ทั้งยอดทั้งหน่วยมันบัง
อืมตัวนี้คือเฮาเอาพันธุ์มาน้ำปลาบ่
ก็น้ำปลานี่ละไปหาเอาน้ำปลาน้ำหยังมาขยายพันธุ์ปลูกเอานี่ละ
ครับ ครับผม เป็นอ่าผักแล้วก็พวกข่าพวกอันนี้เนาะ
ข่านี่ละ
พวกข่าตะไคร้พวกนี้นะ
ข่าก็มาปลูกไว้
ตัวนี้ก็คือเป็นอ่าพืชไอ้ที่ให้ผลผลิตเร็ว
เร็วตัวนี้
พอได้พอได้อ่าใส่ใจในครัวเรือน
แมน
เนาะครับเนาะ
ถ้าขยันก็ถอนไป
ครับ
ถ้าบ่ขยันก็บ่ได้ถอน
นี่ครับพี่น้อง
บ่เทิงก็ไว้ถ้าเก็บน้ำหน้าแล้ง
ใช่ครับอยู่เทิงผุนบ่ครับ
เออน้อยๆนะ
อืม จะมีบ่อข้างบนอีกครับ
แต่เก็บน้ำซอยมันซุ่ม
เป็นตาอ่อนซ่อนครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ รักการทำสวนเนาะ ก็เป็นแบบอย่างอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมลงไปพูดนะครับ ตัวที่เห็นต้นไม้ก็คือเป็นลำโดมนะครับมีน้ำล้อมรอบ แล้วก็เฉียงไปทางนู้นนะครับโอ้อันนี้ก็คือการ ออกแบบ อันนี้ที่พ่อ ออกแบบแนวนี้นี่คือแบบไปเรียนรู้มาแต่ไสอยู่บ่ครับหรือจังไดครับ
ก็บ่ได้เรียนรู้มาแต่ไสหรอกก็เฮ็ดตามพื้นที่เจ้าของนี่ล่ะ
ตามพื้นที่ว่าน้ำน้ำมันสิไหลลงไสอิหยังสิบ่
ตามพื้นที่เฮา น้ำมันสิไหลลงไสเฮาสิกัดน้ำเฮาจั่งใด
ครับ
สิบ่ให้มันเซาะเป็นคลองเป็นหยัง
อืมครับเพราะว่าถ้าฝนใหญ่มากนี่คือ
ขาวเบิดแถวนี่
เละเบิด <laughs> โอ้
ต้องเฮ็ดหม้องออกน้ำหม้องใดถ้าฝนตกมาหนักๆนี่แถวนี้ขาวเบิด
ครับ
บ่มีโอกาสได้บก
อืม นะครับต้องดูพื้นที่เจ้าของนำเนาะ
ต้องดูพื้นที่เจ้าของ
ครับ นี่ครับ ส่วนผลไม้หลากใหม่บักพร้าวแน่ สำคัญ นอนอไผ่นี่นอพันธุ์เดียวกันเบิดเลยบ่ครับพ่อ
พันธุ์เดียวตัวนี้เขียวอีสานเขาเอิ้นเขียวอีสาน
ตัวนี้เขียวอีสานเนาะ อืมจะเป็นต้นเล็กกว่า
ต้นเล็กกว่า ต้นใหญ่นั่นเป็นหวานปลาจีน
หวานปลาจีนนะครับนี่ โซนขึ้นมาอันนี้ก็คือที่อยู่อาศัยอยู่ข้างบนนะครับเนาะ
อืม
มีงัวจักตัวพ่อนี่
เจ็ดโต
ว้าย คอกบ่ใหญ่ปานใดก็เจ็ดตัวด้วยครับพี่น้องนี่ แล้วก็ได้อ่าพวกขี้มันนี่แหละเนาะครับไปใส่
ขี่มันนี่ละเดี๋ยวไปใส่สวนใส่หยัง
นี่ครับพี่น้อง
อืม สิขยายออกไปอยู่
อืม
มันเหมือนเห็นปะตั้งเสายังบ่ทันเอาเสามาอีกสองต้นสิขยายออกไปอีก
อ๋อตัวนี้ยังไม่ทันได้ขยายขึ้นไปเนาะ
อืม
นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นแหล่งปุ๋ย ตอนนี้เราก็ไปผูกข้างนอกเนาะ
ปลูกตามสวนนี่ละ
อืมย่ามไอ้ย่ามนั้นเราค่อยเกี่ยวหญ้ามาเสริม
อืมเกี่ยวหญ้ามาเสริมมันกินตอนเย็น
ครับ
ยังเว้นก็เอาไปผูก
อ๋อเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้อง ครับครับครับ นี่แต่ก่อนมันจะเป็นประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
เออก็คือกันนี่ล่ะ
เออ
คือกันนี่ล่ะ
แต่ก่อนมันจะปลูกมันประมาณนี้
เออ นี่
น้ำกระเซาะ
นี่ส่วนหนึ่งที่ปลูกมันคือของหลาน
ครับแต่แต่ว่าตัวนี้มันสูงมันก็คือมันได้ผลดีแต่ว่าพอมาตรงนี้มันแบบต่ำเนาะ
มันได้ผล มันต่ำน้ำมันขัง
มัน มันก็ขังบาดนี่อ่าหัวมันก็เน่านะครับ
ก็เลยเอาตัวที่มันต่ำนี่แหละเฮ็ดเป็นสวนผู้นี้
ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเป็นสวนซะให้มันแล้ว
มันแล้วไปเพราะว่าบักพร้าวบักไม้บักหยังนี่น้ำท่วมมันก็บ่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็เลยให้มัน เป็นส่วนนี้ไปเห็นเป็น อยากได้มองได้น้ำขังมันอยากเป็นหลุมก็ให้มันเป็นง่าเลี้ยงปลาไป
ครับ
มันจังบ่ได้เสียหาย
ครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับสำหรับผู้ใดที่อยากมาเยี่ยมชมสวนก็โทรมาก่อนเนาะ
โทรมาก็ได้
ครับ โอเคสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ